โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ GG Bond จึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วๆไป GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้ GG Bond จึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วๆไป
ตอนที่ห้าศัตรูคู่แค้น เออ เออ อพอลโลซันฉันได้ลูกบอลนายแล้ว อ่าเอาไปเลย ลูกเสิร์ฟของฉันทรงพลังไหมล่ะ
อืม อืม ตื่นได้แล้ว
ว้า
พวกนายมีเวลาห้านาทีเพื่อรวมตัวที่สนาม
เออเออ เออเออเออไม่นะเออตอนตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ฟังให้ดีนะถ้าไม่รีบมาตอนนี้ทุกคนต้องวิ่งรอบสนามร้อยรอบ
เออโอ้โหโอ้ยฉันลุกก่อนเฮ้ยให้ฉันไปก่อนฉันไปก่อนเออฉันเออเออเออ
เฮ้ย ฉัน
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ ดูพวกนายสิ <coughs> เฮ้ย การสมัครแข่งขันใกล้เข้ามาแล้วถ้าไม่ฝึกให้มากกว่านี้ก็กลับไปนอนที่บ้านเลยไป
แต่มันเช้าเกินไปแล้วผมนอนไม่พอ มันก็ง่วงแบบนี้คุณน่ะลำเอียงไปไหมฟีบี้ยังไม่โผล่มาเลย
ฮะ เธอ
ดรเอ็ม เฮ้ยเฮ้ย ฉันวิ่งรอบสนามครบยี่สิบรอบแล้ว
อืม
ฮะ ไอ้อะ
อืมไปเข้าแถวเถอะ
อืมอืม อืมอืม อ่าเฮ้ยเฮ้ยดูสิพวกเธอเอาแต่นอนกันทั้งวันนี่พวกเธอยังคิดว่าเป็นเด็กอยู่หรือยังไง ถ้าไม่ฝึกหนักก็ไม่มีวันสำเร็จ นอนเฉยๆไม่ได้แชมป์แน่พวกนายต้องเรียนรู้จากฉันและฟีบี้
พูดมากจริงๆพวกนายสี่คนวิ่งรอบสนามให้ครบยี่สิบรอบแล้วไปเจอฉันที่หลังเขา
เออเออ เออ เออ
ทุกคนฟังให้ดีตอนนี้ฉันแต่งตั้งให้ฟีบี้เป็นกัปตัน
อะไรกัน
อะไรกัน
ทุกคนต้องฟังคำสั่งเธอตอนที่ฉันไม่อยู่เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ดีนั่นก็แค่อุ่นเครื่องตอนนี้เริ่มการฝึกจริงกันเลย
อะไรนะฝึกจริงเหรอ
เฮ้ย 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 อ่ะ ฮะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
อืม
เออ เออ เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลงบันไดยี่สิบขั้นแล้วกระโดดกลับขึ้นมา
โอ้โอ้ไม่นะ
เอ้ยเอ้ย ดรเอ็มฝึกเสร็จแล้ว พอได้แล้วหรือยังครับ
อืม อืมการฝึกจะจบก็ต่อเมื่อนายลงจากเขา
อ๋อ
แต่ว่านายต้องลงไปทางนี้
เออเออแต่ทางนี้ไม่มีทางไปนะครับดรเอ็ม
มีสิการฝึกขั้นสุดท้ายคือการทดสอบความสามารถในการหลบหลีก
ทดสอบการหลบหลีกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วนี่จะเป็นตัวกำหนดลำดับการแข่งขันใครทำได้ดีที่สุดจะได้เป็นตัวบุกหลักดังนั้นเอาจริงและสู้ๆกันนะ
ตัวบุกหลัก จะเป็นใครไม่ได้นอกจากฉัน
พร้อมแล้ว
เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เออ นี่จีจีนายรู้สึกไหมว่ามีใครกำลังมองเราอยู่ตลอดเลยเออ
อะไรกันคิดอะไรอยู่ล่ะเนี่ยวิ่งต่อเถอะ
<laughs> เดี๋ยวพวกนายก็จะรู้เองเออ เออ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  เออ อย่ากัดฉัน
อ๋อ
อย่ากัดฉัน
โอ้ ว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้
เอ้ยนี่มันยุงอะไรเนี่ยตัวใหญ่แถมดุด้วยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่แล้ว นี่คือการทดสอบจริง ๆ ด้วย
ทดสอบเหรอทดสอบอะไรแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยฉันโดนกัดอีกแล้วทั้งคันทั้งเจ็บเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 หลบไปหลบไป เฮ้ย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  เฮ้ยฮ่าฮ่า ฉันจะได้เป็นตัวบุกหลักแน่นอน
เอ็ม cn Global เอ็ม วี Group
โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่